สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะคะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่กับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ เริ่มต้นกันที่กศน.ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จัดประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน.ระดับประเทศค่ะ นายประเสริฐบุญเรืองปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดงานการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน.ระดับประเทศ ประจำปี 2563 ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย โดยกลุ่มศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.ถือเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าและลงมือปฏิบัติตามความสามารถ ความถนัดและความสนใจของตนเอง โดยอาศัยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ การใช้เหตุผลและการคิดระดับสูง สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน อีกทั้งยังเป็นการเผยแพร่ความรู้ด้านพลังงาน การอนุรักษ์พลังงาน และการอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแก่ประชาชน ผ่านการทำโครงงานและเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้นำเสนอผลงานโครงงานวิทยาศาสตร์ ให้ผู้อื่นได้รับรู้ กลุ่มศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจึงได้จัดประกวดโครงงานสำหรับนักศึกษากศน.อย่างต่อเนื่อง โดยจะดำเนินการประกวดคัดเลือกตัวแทนทีมชนะเลิศจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาที่ตั้งอยู่ภูมิภาคต่างๆ เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันระดับประเทศ ทางด้านปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าสำหรับกิจกรรมงานโครงงานวิทยาศาสตร์ที่จัดขึ้นนี้ จะช่วยพัฒนาการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์ให้นักเรียนนักศึกษา ตระหนักถึงการนำวิทยาศาสตร์มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งการเรียนและการใช้ชีวิต ยิ่งอยู่ในยุคดิจิทัล ทุกคนต้องมีความรู้ความเข้าใจการใช้ชีวิตในสังคมค่ะ
คืออย่างเงี้ยนะครับเป็นการทำโครงการโดยเฉพาะโครงงานด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยเรื่องพลังงานเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับเรื่องการกำจัดขยะเนี่ยนะครับ คือ เป็นการพัฒนาการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์ให้เด็กนักเรียนนักศึกษาเนี่ยตระหนักถึงเรื่อง ตระหนักถึงวิทยาศาสตร์นะครับโดยเฉพาะทุกคนเนี่ยอยู่ในสังคมทุกวันนี้การดำเนินชีวิตอยู่ทุกวันนี้นะต้องอยู่ด้วยการคิดวิเคราะห์ แล้วก็คิดเป็นระบบ หรือการดำเนินการที่สามารถอยู่ในสังคมก็การดำรงชีวิตก็เหมือนกัน คนเราดำเนินชีวิตก็ต้องดำเนิน ตามระบบตามกติกา การอยู่ในสังคมเมื่อมีระบบมีกติกาเนี่ยก็ถ้าทุกคนปฏิบัติตามก็จะสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข นี่คือสิ่งที่อยากฝากนะครับ ฉะนั้นด้านวิทยาศาสตร์นี่เป็นสิ่งที่ในยุคดิจิตอลอย่างเงี้ยนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมีความรู้ความเข้าใจในการอยู่ในสังคมนะ สังคมใดก็แล้วแต่นะครับถ้าไม่มีการคิดวิเคราะห์ไม่มีการคิดเป็นระบบไม่สามารถที่จะ รู้เหตุรู้ผลนะครับ หรือฟังข่าวมาอย่างเดียวหรือ ได้ดูข่าวมาอย่างเดียวก็จะทำให้สามารถได้เชื่ออะไรง่ายๆเกินไปก็จะทำให้เกิดความแตกแยกนะฮะโดยเฉพาะการฟังข่าวหรือการ รับรู้ข่าวสารต่างๆเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะฮะนี่คือประโยชน์ของการเรียนวิทยาศาสตร์ฉะนั้นการที่ทางผอ.ศูนย์ วิทยาศาสตร์ทั้ง 20 แห่งมาร่วมกันทำกิจกรรมอย่างเงี้ยนะฮะก็จะทำให้นักเรียนนักศึกษาของเราเนี่ยได้เข้าใจสามารถพัฒนาสิ่งต่างๆได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะรับรู้ว่าการอยู่ในสังคมนั้นเนี่ยนะจะต้องอยู่ในสังคมที่ มีเหตุมีผลนะครับตรงนี้ครับ